สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองสิบเอ็ดยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สาม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบหกสามเจ็ด
สามหกสิบแปด
สามหกเท่าไหร่
สามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองสามสิบหก
สี่
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสิบให้แม่ช่วยต้อง
สี่สี่อ่ะสี่สี่
สี่สี่สิบหก
สี่ห้า
ยี่สิบสี่หกยี่สี่สี่เจ็ดยี่แปดสี่แปดสามสองสี่เก้าเป็นสี่เก้าสามอะไรอ่ะ
สี่หก สามหก
สามหก
สี่สิบ
สี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองสี่สิบแปด
ห้า
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่ห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองหกสิบ
หก
เมื่อกี้ต้องหกไปแล้วไม่ใช่
ไม่ห้าเองอ่ะหกหกหนึ่ง
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สี่หกห้าสามสิบหกหกสามหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเจ็ดสิบสอง
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสองเจ็ด
เจ็ดสองสิบสี่
เจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดเจ็ดห้าสามห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดหก เจ็ดห้าสามห้าไง
อ่าอ่าอ่า
เจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองแปดสิบสี่
แปด
แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบสอง
แปดสองสิบ
สี่
สิบหก
แปด
แปดสองสิบหก
แปดสองสิบหกแปดสามยี่สี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปด เจ็ดสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดเจ็ดสิบสองเก้าสิบหก
เก้า
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามสิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองหนึ่งร้อยแปด
สิบ
สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบสิบสามสามสิบสิบสี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบ
สุดท้าย เฮ้ย <laughs> นาละลื่น <laughs>
สิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสิบสิบสองร้อยยี่สิบ
กูดกูดอ่ะใช้จุ๊บจุ๊บจุ๊บแก้ม